ชื่อนางสาวชนรสเรืองช่วยชื่อเล่นชื่อว่ากังหันค่ะ ตอนนี้อายุ ยี่สิบ ปีค่ะ
ที่ที่มีแค่ฉันนั้นรอเธอมีอยู่จริงข้างบนตรงนั้นใช่ไหม ฉันเชื่อสักวันที่เรานั้นอาจได้พบกัน
แล้วทำไมกังหันถึงมาออดิชั่นโปรเจกต์นี้เหรอคะ
คือจริงๆ ส่วนตัวเป็นคนที่ชอบการ perform ทุกรูปแบบบนเวทีค่ะ แล้วก็กังหันก็เคยได้เป็นไอดอลแล้วก็ได้ perform บนเวทีแล้วรู้สึกว่าก็ยังคิดถึงช่วงเวลานั้นอยู่ค่ะ
อืมแล้วทำไมตอนนั้นถึงออกไปแล้วก็ไม่ทำต่อเห็นบอกว่าแบบชอบมาก
ตอนนั้นคือเหมือนพอหมดสัญญาครบระยะเวลาสองปีกังตัดสินใจไม่ต่อเพราะว่าตอนนั้นมีฝึกงานค่ะ ก็เลย
อ่า
ใช่ตอนนั้นมีฝึกงานแล้วก็บวกกับตัวเองเป็นครูสอน acting ให้กับเด็กๆ ก็เลยกลัวว่าจะแบ่งเวลาไม่ได้
มันสอนอะไรเราบ้างอะวันนั้นอะวันวันที่เป็นไอดอลแล้วก็เฮ้ยถึงวันหนึ่งที่มันมีจุดเปลี่ยนที่เราตัดสินใจที่จะเดินออกจากมันมาเนี่ย
ตอนแรกเลยนะคะ ตอนที่หนูสมัครวงเก่า หนูอะอยากทำเป็นประสบเป็นแค่ประสบการณ์ของหนู แต่ว่าพอทำไปเรื่อยๆ รู้สึกรักจริงๆ รู้สึกชอบมากๆ เหมือนมันได้เรียนรู้วิธีการแบ่งเวลาด้วย แล้วรู้สึกว่าช่วงนั้นสิ่งที่ได้สอนหนูก็คืออืมเหมือนการทำงานร่วมกับผู้อื่น การอดทน แล้วก็มีวินัยค่ะ
เคิร์กอรวัตรเอี่ยมมงคลครับ พร้อมแล้วครับ เธอยิ้มและส่งสายตา ใจฉันก็เป็นป่วนไปทุกที เธอเข้ามาป่วนป่วนป่วนหัวใจ เธอเข้ามาป่วนป่วนป่วนข้างใน รู้ไหมว่าเธอนั้นทำให้ฉันยิ้มได้ทุกๆครั้งที่เจอกัน
คนบ้าฉันตั้งรับไม่ทันนะจะมันบอกว่าจะชอบฉันได้ไง ชอบกันได้ไง ก็ยังคิดไม่ออก 여기 나만의 미련 You stay my life 빠져든 넌 우연처럼 얽혀버리면 미안하게 넌 아직 몰라. So baby, welcome to my world. 선을 넘어서 그 문에 갇혀 시작되는 romance 중독적 위험 위험 힘써도 돼. 날 벗어날 수 있다면 Do it, do it. 그녀와 너.
เคิร์กทำไมถึงมาสมัครโปรเจกต์นี้คะ
ก็อยากจะบอกว่าจริงๆอ่ะไอดอลหลายๆโปรเจกต์กับผมอ่ะเคยไปออมมาหมดแล้ว แต่ว่าส่วนใหญ่อ่ะจะค่อนข้างกำจัดเออจำกัดเพศนิดนึง เช่นแบบถ้าเป็นวงผู้หญิงก็ต้องเป็นแบบผู้หญิงโดยกำเนิด หรือถ้าจะเป็นวงผู้ชายก็ต้องแบบผู้ชายบอยแบนด์เป็น boyfriend material ไปเลย ซึ่งผมอะเหมือนอยู่ตรงกลางอะไรอย่างบางทีอะเราจะไปออก girl group อ่ะเราก็ออไม่ได้ เพราะเขาบอกว่าต้องการเพศหญิงโดยกำเนิด แต่พอเราไปออบอยแบนด์เราก็ตู้เพราะว่าเขาต้องการ boyfriend material ซึ่งเราเป็นให้เขาไม่ได้เหมือนกัน พอดีว่าวันนั้นนะบังเอิญถ่าย TikTok ไปเรื่อยๆ แล้วเจอคลิปน้องเฟดพอดีก็เลยแบบ อุ้ยน่าสนใจ โปรเจกต์นี้มันเหมาะกับเราเนี่ยแหละ โปรเจกต์ที่ฉันจะต้องได้เดบิวต์
ชื่อเล่นชื่อแพรค่ะ Some people want it all, but I don't want nothing at all. If it ain't you, baby, if I got you, baby. Some people want diamond rings, some just want everything, but everything means nothing if I ain't got you. Some people want it all, but I don't want nothing at all. If it ain't you, baby, if I ain't got you, baby. Some people want diamond rings, some just want everything, but everything means nothing if I ain't got you, yeah. Waiting for you. What you gotta do? Yeah, you gotta do. What you gotta do? I've been waiting for you. Been waiting for you. Been waiting for you.
อ่าทำไมคุณแพรถึงมาสมัครโปรเจกต์นี้ล่ะคะ
เอ่อหนูมองว่ามันเป็นโอกาสอะค่ะ หนูเคยล้มเลิกไปครั้งหนึ่งแล้ว เพราะว่าเข้ามหาลัยอะค่ะ
ใจเย็นนะคะไม่ต้องรีบก็ได้ค่ะ
แต่ว่าหนูเห็นว่ามันเป็นโอกาสที่ดีที่จะได้ลองในสิ่งที่เราพยายามมา
ขอบคุณนะคะ ถามว่าปกติเรียนร้องเพลงที่ไหนเหรอคะ อ๋อไม่ได้เรียนเรียนฝึกเองใช่ไหมคะเก่งมากเลยค่ะ
ชื่อเล่นชื่อพลอยค่ะ 誰がお好きになることなんて私わからなくてさ、嘘が本当が知り得ない、そんな言葉にまた一人落ちる、また好きにさせる。
ทำไมถึงมาสมัครโปรเจกต์นี้ล่ะคะ
ค่ะก็ชื่นชอบไอดอลค่ะชอบคุณซูซูกิไอริค่ะแล้วก็ชอบ Hello Project มาตั้งแต่เด็กๆเลยค่ะก็เลยชอบมากจนเกิดเป็นความฝันหนึ่งว่าถ้าสักวันหนึ่งเราขึ้นไปยืนอยู่บนเวทีแบบเขาแบบคนที่เราชอบเราจะมีความสุขมากแค่ไหนค่ะก็เลยเป็นความฝันหนึ่งตั้งแต่สมัยตอนเด็กเลยค่ะ
เห็นว่าคุณพลอยเหมือนจะ เรียนหมอหรือว่าจบหมอหรือยังไงหรือเปล่าคะ
อ๋อจบเป็นคณะ อยู่ในคณะแพทย์เป็นสาขาปฏิบัติการฉุกเฉินการแพทย์ค่ะ
อ๋อ
ก็ ใช่คือแล้วก็มีความฝันหลายอย่างค่ะก็การเป็นไอดอลก็เป็นหนึ่งในความฝันตอนเด็กแต่พอเหมือนตอนนั้นก็ที่บ้านก็บอกว่าเออมันจะ ดีไหมหรือว่าไปทางสายที่มันดูมั่นคงดีกว่าไหมอย่างเงี้ยค่ะก็เลย อ่าสอบแต่ก็สอบติดค่ะตอนนั้นก็ เหมือนก็ต้องเก็บความฝันสิ่งสิ่งที่เราอยากเป็นตอนเด็กเอาไว้ในใจค่ะก็เลยเรียนต่อไปใช้ชีวิตต่อไปโดยที่สิ่งนี้ยังเป็นความฝันลึกๆของเราอยู่แล้ววันหนึ่งเราก็รู้สึกว่าถ้าเราตายไปโดยที่เราไม่ได้ทำความฝันนี้ให้สำเร็จเราจะเสียใจในวันสุดท้ายไหมก็ คำตอบก็คือเสียใจก็เลยตัดสินใจทำดีกว่าค่ะ
อืมคุณพลอยตอนนี้ก็คือทำงานสายเกี่ยวกับแพทย์ถูกไหมคะ
อ๋อตอนนี้ก็หลักๆจะเป็นนักเขียนอยู่ค่ะใช่
อ๋อไม่ได้ทำเกี่ยวกับแพทย์แล้วใช่ไหมคะอ๋อก็
ใช่ค่ะก็คือเอาความรู้ตรงนั้นมาใส่ในงานเขียนแล้วอะค่ะ
อ๋อโอเคค่ะงั้นก็
ใช่ ก็เลยมีเวลา
ก็น่าอ๋อไม่มีก็แสดงว่าถ้าสมมติว่าได้เข้าร่วมก็คือสามารถเข้าร่วมได้
ได้ค่ะ
อ่าโอเคค่ะขอบคุณค่ะ ชื่อเล่นชื่อพลอยอายุสิบเจ็ดปีค่ะ
Better, better, better. Better up, better up, better up.
ว่าอยากให้ลองร้องสดเพลงที่แบบว่าเสียงสูงขึ้นมาหน่อยแบบสักท่อนได้ไหมคะ
Superman got nothing on me. I'm only one call away.
คุณพลอยทำไมถึงมาสมัครโปรเจกต์นี้คะ
ค่ะก็หนูก็มีความฝันอยากเป็นศิลปินค่ะแล้วก็เห็นว่าโปรเจกต์นี้ก็เปิดโอกาสด้วยหนูก็อยากมาทำตามความฝันค่ะแล้วก็อยากก้าวข้ามผ่านขีดจำกัดของตัวเองด้วยค่ะ
อืมก็คือคุณพลอยก็เก่งมากๆเลยคือแบบว่าที่ผ่านมาเคยไปออดิชั่นหลายๆที่อะไรอย่างนี้บ้างไหมคะ
ก็เคยมีโอกาสไปค่ะแต่ก็ส่วนใหญ่ก็จะผิดหวังเป็นส่วนใหญ่ค่ะ
ถ้าติดโปรเจกต์นี้แล้วก็จบโปรเจกต์ไปหนูคิดว่าหนูจะทำอะไรต่อหลังจากนั้นลูก
ก็หนูก็จะนำสิ่งที่ได้เรียนรู้ในโปรเจกต์ไปต่อยอดค่ะไม่ว่าอาจะเดินสายศิลปินหรือว่าอยากทำงานในวงการด้วยค่ะก็จะนำไปต่อยอดให้ได้มากที่สุดเท่าที่ตัวเองจะทำได้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อณัฐพัฒน์ชูเมืองนะคะ ชื่อเล่นชื่อเดียค่ะ อายุ ยี่สิบสาม วันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สุขสันต์วันเกิดนะคะ
แต่ตัวฉันคิดว่าความรักทำให้เรากลายเป็นเด็ก เป็นเด็กชาย เป็นเด็กน้อยนั่งคอยโทรศัพท์เช้าเย็น จะโตแค่ไหนก็มีงอแง ไม่มีข้อยกเว้น คนมีความรักมักจะดูเด็กลงไปนิดนึง คนมีความรักมักจะไม่ทำหน้าตาบึ้งตึง คนมีความรักมักจะชอบทำแววตาหวานซึ้งอย่างที่ฉันเป็นตอนนี้อยากจะสาแค่อยากหานิดนึง Baby you are miracle เธอทำฉันเขินเธอรู้ตัวบ้างไหมเหมือนที่มันระเบิดตอนใกล้เธอ Baby you are miracle ถ้าเธอรู้ตัวว่ามีคนแอบคิดเธอช่วยเก็บให้นิดด้วยนะเธอ It's all about the
Oh miracle ทุกสิ่งสวยงามเพราะเธอ Oh miracle แค่เธอให้ใจใช่ไหมจริงไหมก็ไม่รู้แต่ต้องฝากให้เธอช่วยพิสูจน์เธอคนเดียวเท่านั้นที่จะตอบเรื่องที่ฉันอยากรู้
ทำไมถึงมาออดิชั่นโปรเจกต์นี้คะ
ก็ เราติดตามเฟดอยู่แล้วนะคะ ทีนี้เห็นเฟดคุณเฟดลงใน ไอ จี ก็เลยรู้สึกสนใจมากๆ เพราะว่าเราก็อยากจะเป็น เป็นฝันที่ไม่กล้าฝันว่าอยากจะเป็นไอดอลมาตั้งแต่เด็กๆแล้วค่ะ แต่ว่า ไม่มีความมั่นใจในหลายๆอย่างก็เลยไม่ค่อยได้ส่งออดิชั่นเท่าไหร่ แต่ว่าพอเห็นคุณเฟดลงใน ไอ จี แล้ว ก็เลยรู้สึกว่า ตอนนี้มันเป็น timing ที่เหมาะเจาะเลยค่ะว่าเราอะไม่กล้าส่งออดิชั่นเนื่องว่าเรามีความฝันว่าอยากไปแลกเปลี่ยนมากกว่า แล้วทีนี้ก็ ไปแลกเปลี่ยนกลับมาแล้วค่ะ แล้วก็ เอากลับมาพอดี แล้วก็อายุก็เกินหลายๆค่ายไปพอดีเลย
ดูคลิปออดิชั่นแล้วก็เห็นว่าตอนคลิปเต้นเต้นเพลง Believer ของ บี เอ็น เค ใช่ไหมคะ อยากให้ช่วยร้องสดแล้วก็เต้นเหมือนในคลิปให้ดูหน่อยได้ไหมคะ
ไม่มีฝันใดๆที่ไม่พร้อมจะไป คือถ้อยคำที่เธอยังจำทุกคำที่เธอเคยบอกไว้ อาจล้มทั้งยืน อาจจะเสียน้ำตา เจ็บเป็นครูให้เราเรียนรู้ว่าไม่เป็นไร ไม่ท้อมีความหมายยิ่งเจ็บแค่ไหนยิ่งเชื่อมันใน ตัวเอง
อ่าถ้าติดโปรเจกต์นี้นะคะแล้วก็ หลังจากจบโปรเจกต์คิดว่าจะทำอะไรต่อครับ
ถ้าสมมติว่าโปรเจกต์นี้ไปได้ดีแล้วเดียมีคนที่รู้จักเดียมากขึ้น ก็คิดว่าถ้ามีโอกาสเข้ามาหรือว่าเรามองเห็นอะไรหลายๆอย่างในวงการนี้ อยากจะ ทำงานในวงการนี้ต่อไปค่ะ แต่ว่าถ้าสมมติว่า ตอนนี้เพิ่งเรียนจบค่ะกำลังกำลังหางานอยู่ ก็ถ้าโปรเจกต์นี้จบไปแล้ว และ คิดว่าไป หางานดีกว่า ก็ก็จะไปหางานเกี่ยวกับ การเรียนที่ สายการเรียนที่จบมาค่ะ
จบอะไรมาลูก
ภาษาญี่ปุ่นค่ะ
ไปทำอะไรอ่ะจบภาษาญี่ปุ่น
อยากเป็นล่ามค่ะ
อ่าโอเค
ก็รู้สึกว่าเป็นโปรเจกต์ที่ถ้าไม่ใช่โปรเจกต์นี้ก็จะไม่รู้ไปที่ไหนแล้ว
โอ้ยขอบคุณมากเลยนะคะ